ใหม่ๆ ตอนตอนที่เป็นสเกลแค่แลบเนี่ยแจกพนักงานทานทุกวันเลย
อ่าฮะ โอ้มีหน้าล่ะ
มีผักออกมาแจกก็ปลูกทดลองปลูกพอเป็นโรงงานแล้ว
อ่า ครับ
output มันเยอะขึ้นทำไงจะมานั่งแจกไม่ไหว
เออ
คนที่สนใจรู้จักเริ่มรู้ว่าเราทำโรงงานพืชก็มาถามว่า
ครับ
แล้วโรงงานพืชอ่ะทำเสร็จอ่ะผักเอาไปขายใคร
เอาไปขายใครอ่านี่แหละ
เพราะว่าต้นทุนเราสูง
นั่นสิเออ
ต้นทุนนี่ตกโลหนึ่งสองร้อยสองร้อยกว่าบาทต่อโลนะครับเขาบอกต้นทุนแบบนี้คุณจะไปขายขายใครวะ
จริง
เพราะผักตลาดก็ร้อยยี่สิบเองอ่ะ
ขาย ก็นั่นดิขายเศรษฐีก็ไม่ว่าหรือขายใครกันแน่
อ่า ก็ตอนนี้ผมขายอย่างที่บอกไงหกร้อยบวกไปถึงแปดร้อยเก้าร้อยก็ขายได้อยู่
โอ้โห
อ่า
ครับ
เราเลย
ทำไงฮะ
มีที่นี่บริษัทที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ ชื่อ LED LED Farm
LED Farm
เป็นบริษัทใหม่
อ๋อนี่คือบริษัทใหม่อ่าครับ
ใช่ เราต้องการจะทำโมเดลธุรกิจเพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า
อ่าฮะ อ่า
มันไปได้
อ่าฮะ
ก็เลยมีบริษัทลูกขึ้นมาชื่อ LED Farm
ครับ
มีหน้าที่เอาผลผลิตของโรงงานพืช
อืมฮึ
ไปขายเพื่อพิสูจน์ว่ามันมีทางไป
อ่าฮะ อืม
อ่า ตอนนี้เรามองตัวเองเนี่ยเป็นสอง สองบริษัท กลยุทธ์ที่ LED Farm ใช้ก็คือก็โซเชียลอะ
ใช้โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียนะครับ
อ๋อ
ตอนที่ LED Farm ไลฟ์ครั้งแรกนะครับพาชมโรงงานพืช
ครับเป็นไง เออ
ตอนนี้คนชมไป หกแสนกว่าคนละหกแสนกว่าวิวละ
หก หกแสนกว่าวิวแล้วโอ้โห
ใช่ มีคนตามประมาณสองหมื่น
ตาม
ออกงานแสดงสินค้า
อ่าไปงานแสดงสินค้า
ไปงานแสดงสินค้า
ครับอืม
งานเกี่ยวกับพวก food food อะไรพวกนี้ไป
เนี่ยไป
ก็ให้เขารู้จัก เขาก็ให้ความสนใจนะมันคือของที่ไม่เคยมีมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ นั่นสิอืม
ออฟไลน์ก็ วิ่งเข้าหา modern trade ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย modern trade ไม่ได้อยู่ในความคิดของเราเลยตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะ ไม่ได้อยู่ในความคิดของ LED Farm ตั้งแต่แรกๆเลย
เหรอ
ความคิดแรกของ LED Farm คือจะขายคำว่าละแวก หนึ่งกิโลถึงสามกิโล
แถวนี้แหละ
จากที่นี่แหละ
แสดงว่าไป Modern Trade เนี่ยไม่ได้คิดแต่ดวงมันพาไป
ตรงมันพาไปแล้วก็
แล้วสุดท้ายมันก็เลยเกิดเป็น Business ขึ้นมา
ประสบความสำเร็จ ใช่
ครับ